สวัสดีตัวฉันใน6เดือนข้างหน้า ฉันอยากจะขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยคณิสร หรือน้อง Helloyahwan เธอเก่งมากๆเลย และทำได้ดีมากๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เธอมีพลังไร้ขีดจำกัด และมีความเก่งในทุกๆด้านเลย เธอทำได้ทุกอย่าง เธอน่ารักเสมอ เธอประสบความสำเร็จ ฉันยินดีกับเธอทุกๆเรื่องเลย ในวันนี้ที่ฉันอยู่ในปัจจุบันนี้ ฉันอยากจะแสดงความยินดีจากใจและขอให้เธอมีความสุข และแสดงศักยภาพการเรียนรู้เติบโตพัฒนา มากยิ่งยิ่งขึ้น และฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอเก่ง เธอมีศักยภาพ เธอทำได้ทุกอย่าง มาจนถึงวันนี้ เธอก็เก่งมากๆแล้ว เธอประสบความสำเร็จมากๆ เธอเดินทางมาได้ไกลมากๆเลย ฉันรู้สึกดีใจมาก ฉันอยากกอดเธอมากเลย และฉันก็กอดเธอแล้วตอนนี้ เก่งนะ เก่งนะ เธอเก่ง เธอทำได้ เธอต้องการอะไรเธอรวยได้ เธอมีความสุขได้ เธอมีสิ่งที่เธอต้องการได้ เงินงาน ความรักครอบครัว อิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพในชีวิต ฉันยินดีกับเธอทุกๆอย่าง ฉันขอบคุณเธอ เธอเก่งมากจริงๆ และขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ที่เธอผ่านมาได้ และพัฒนาเรียนรู้กับ การที่จะเคลียร์ทั้งอดีต เคลียร์ความกังวลในอนาคตต่างๆ เธอเคลียร์ได้หมด จนเธอกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ และมีความสุขในปัจจุบันได้มากขึ้น ฉันก็ขอแสดงความยินดีตรงนี้ด้วย นับจากนี้ และตลอดไปต่อไป ก็ขอขอบคุณ ที่เธอเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองในทุกๆด้านเลยนะ ฉันรักเธอ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง ไปกันต่อ และในทุกๆ6 เดือนหรือตลอดไป ฉันก็จะแสดงความยินดี เธอก็ทำแสดงความยินดีต่อไปเรื่อยๆนะ เก่งมากๆ ไปแล้วนะ รักนะ